ข่าวโฮมแฮงเก็บแตงกวาริมมูล เมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ชาวชุมชนได้เริ่มจัดสรรเวลาไปช่วยกันเก็บแตงกวาที่สวนริมมูล ซึ่งกำลังให้ผลผลิตกำลังพอดีไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป สิกขมาศผาแก้วชาวหินฟ้าและพี่น้องญาติธรรมกลุ่มศรีโคตรบูรณ์เจ้าของฐานงาน ผู้ดูแลพื้นที่บริเวณกว้างเกือบ1 ไร่ โดยแตงกวาแปลงนี้ได้ปลูกมา1 เดือนครึ่งแล้ว ก็ได้ผลผลิตที่กำลังพอดี ตอนนี้ผลผลิตทยอยเก็บได้ทุกวัน และเพิ่งจะเก็บเกี่ยวได้ยังไม่ถึง 200 กิโลกรัม ชาวชุมชนได้ทยอยเก็บเข้าโรงครัวกลางและแบ่งปันพี่น้องตามพุทธสถานต่างๆอีกด้วยค่ะ
ผอ.นุชก็กำลังสาธิตการเก็บแตงกวา ที่ขนาดกำลังพอเหมาะ พอดีอยู่นะครับไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป งานนี้ก็ต้องขอบคุณกลุ่มสีโคตรบูรณ์นะครับที่ให้ข้อมูลองค์ความรู้การเก็บแตงกวาครั้งนี้ด้วยนะครับ